กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ SmackDown วันที่ 23 พฤษภาคมปี 2025 วันนี้นะครับเรื่องราวที่น่าสนใจใน SmackDown ก็จะมีการหาผู้เข้าร่วม Money in the Bank R-Truth ครับที่ออกมาเพ้อถึงฮีโร่ของเขา แล้วก็การชิงแชมป์ WWE Tag Team Champion Street Profits จะเจอกับ Fraxiom นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้ครับเปิดรายการมาด้วย Damian Priest เข้ามาไล่ตบกับ Drew McIntyre หลังจากนั้นครับตัดภาพมาที่หน้าเวทีทิฟฟานี่สแต็กตันเนี่ยเปิดตัวออกมาทิฟฟานี่บอกว่าเวลาผ่านไปแค่ปีเดียว แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ ปีที่แล้วเนี่ยฉันเดินเข้าสู่ Money in the Bank พร้อมกับกระแสความคาดหวังมหาศาล หลายคนเนี่ยคิดว่าฉันยังไม่พร้อม และใช่ ฉันยอมให้ความกดดันเนี่ยอยู่เหนือหัวของฉันเอง แต่ดูตอนนี้สิ ฉันยืนอยู่ตรงนี้ในฐานะของแชมป์หญิง WWE และระหว่างทางที่ฉันมายืนตรงนี้ ฉันเอาชนะคู่ต่อสู้ที่เก่งที่สุดมาหลายคนเลย บนเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่าง WrestleMania ฉันก็เอาชนะชาร์ลอตแฟร์มาแล้ว และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วฉันก็เตะหน้าไนอาแจ็คจนจมตีน และในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้าใน Money in the Bank จะมีอีกคนหนึ่งที่ได้โอกาสแบบเดียวกับฉัน และสิ่งที่ฉันอยากจะบอกกับคนคนนั้นก็คือ ถ้าคิดจะถือกระเป๋ามา cash in กับฉันแล้วก็เตรียมตัวไว้ได้เลยอเล็กซาบลิสเปิดตัวออกมานะครับอเล็กซาบลิสบอกว่า ดูเหมือนว่าเราจะยังไม่เคยเจอกันอย่างเป็นทางการนะ ฉันเองก็เคยเป็นแชมป์หญิงมาก่อน และเคยเป็น Miss Money in the Bank ด้วย ฉันชื่ออเล็กซา ทิฟฟานี่ฉันสนใจเธอตั้งแต่ตอนที่เธอเนี่ยเอาชนะชาร์ลอตใน WrestleMania ตอนแรกเนี่ยฉันรู้สึกสงสารชาร์ลอตอยู่บ้าง แต่พอคิดอีกทีชาร์ลอตเป็นพวกหลงตัวเองที่เรียกตัวเองว่า The Queen ฉันก็เลยไม่จำเป็นจะต้องรู้สึกอะไร แต่สิ่งที่ฉันอยากได้ในตอนนี้ก็คือกระเป๋าใบนั้น เพราะว่าทิฟฟี่มันคือธุรกิจไม่ใช่เรื่องส่วนตัว เธอเองก็ใช้กระเป๋าไป cash in กับไนอาแจ็คมา ฉันก็เคยทำแบบเดียวกัน แต่ต่างกันตรงที่ว่าฉันชอบไนอานะ แต่ฉันไม่รู้จักเธอด้วยซ้ำ เพราะงั้นเธอควรภาวนาเอาไว้ว่าอย่าให้ฉันเนี่ยได้กระเป๋าใบนั้นเลย เพราะถ้าเธอคิดว่าเธอดังเร็วแล้วแล้วก็รอดูตอนที่เธอร่วงได้เลย ชาร์ลอตแฟร์เปิดตัวออกมานะครับ ชาร์ลอตแฟร์บอกว่า ถ้ามีสิ่งหนึ่งที่ฉันโดดเด่นก็คงเป็นการถ่อมตัวนี่แหละ ฉันอาจจะเป็นแชมป์โลก 14 สมัยที่ถ่อมตัวที่สุดในประวัติศาสตร์ของ WWE ก็ได้ วันนี้เนี่ยฉันแค่อยากจะออกมาแสดงความยินดีกับทิฟฟานี่สแต็กตันสำหรับชัยชนะเหนือชั้นใน WrestleMania ทิฟฟานี่ที่รัก เธอทำได้ดีมาก แต่ขอบอกไว้ก่อนเลย มันจะไม่ยืนยาวหรอก ฉันทำมาหมดทุกอย่างแล้วในธุรกิจนี้ ยกเว้นอย่างเดียว ฉันยังไม่เคยเอาชนะ Money in the Bank ถ้านั่นเป็นเส้นทางที่ฉันต้องไป ก็เอาตามนั้น เพราะถ้าฉันได้กระเป๋ามา ฉันจะเอาไป cash in ฉันจะไม่ใช่แค่เอาเข็มขัดกลับมา แต่ฉันจะเอาสปอตไลท์ทั้งหมดกลับคืนมาด้วย เพราะเธอรู้อะไรไหม เวลาฉันอยากได้อะไร ฉันไม่รอ ฉันแย่งมันมา ทิฟฟานี่สแต็กตันบอกว่า โอ้ชา เธอนี่พูดอย่างทำอย่างนะ แบบว่าเมื่อก่อนเนี่ย เธอไม่ใช่หรอที่พูดว่าการใช้กระเป๋าแลกแชมป์มันเป็นทางลัด แต่ตอนนี้เธอมาทำอะไรอยู่ล่ะ ตามหากระเป๋า Money the Bank เหรอ พูดตามตรงนะ พวกเธอสองคนเนี่ยมันเก่าไปแล้วสำหรับฉันเนี่ย พวกเธอคือมาตรฐาน แต่ฉันคือเวอร์ชันอัปเกรด ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ก็ตาม ตราบใดที่ฉันยังเป็นแชมป์ มันก็คือ Tiffy Time เสมอ ตัดภาพมาคู่แรกครับ หาผู้เข้าร่วม Money the Bank จูเลียเจอกับชาร์ลอตแฟลร์เจอกับเซรีนาเวกา ตัวแมตช์โอเคนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างตะกุกตะกักไปหน่อยทุกคน หลาย ๆ จังหวะเนี่ยเราเห็นความสับสนจากการ call match หรือว่าการบอกบทกันบนเวทีของชาร์ลอตแฟลร์นะครับ แถมการโจมตีหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันก็ยังดูสับสนวุ่นวายพอสมควร แม้มันจะพยายามมีช็อตใหญ่ ๆ นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้เราว้าวขนาดนั้น ช่วงสุดท้ายเนี่ยมีฉากที่น่าตื่นเต้นนิดหน่อยก็พอช่วยได้บ้าง ตอนจบนะครับจูเลียเนี่ยใส่ Northern Lights Bomb เซรีนาเวกากดนับ 3 เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่ทอมัสโซแชมปา promo นะครับแชมปาบอกว่าตั้งแต่เราย้ายมาอยู่ใน SmackDown เมื่อปีที่แล้ว พวกเราก็ยกระดับ division tag team ให้กลายเป็นดีที่สุดในโลก แต่ว่าตอนนี้ Street Profits กลับเป็นคนถือเข็มขัดแชมป์และทุกครั้งที่เราก้าวไปข้างหน้า เรารู้สึกถึงลมหายใจของ Motor City Machine Gun ที่ห้อยตามอยู่ข้างหลัง พวกนายชอบพูดกันจังเลยใช่ไหมว่าพวกนายเนี่ยเป็น tag team โปรดของทุกๆคน ฟังดูเหมือนพวกหลงตัวเองว่ะ ถ้านั้นยังไม่แย่พอยังมีพวกหน้าใหม่อย่างแฟกเซียม เข้ามาเติมเชื้อไฟความหลงตัวเองเข้าไปอีก เนธานเฟเซอร์เนี่ยออกโซเชียลมาพูดเสียงดังว่าอเล็กเชลซีเนี่ยเชื่อในตัวฉัน คริสเซเบียนเนี่ยคือฮีโร่ของผม พวกนายแค่หาพวกมาลุม DIY ต่างหาก หลังจากแมตช์ TLC สุดโหดเมื่อเดือนก่อนมันชัดเจนแล้วว่าบางสิ่งบางอย่างจะต้องเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนนั่นจะเริ่มต้นคืนนี้ เมื่อฉันขึ้นสังเวียนเจอกับคริสเซเบียนตัวต่อตัว ฉันสัญญาเลยว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้จะจบลง พวกนายกำลังมองดูแชมป์ tag team สมัยที่ 3 DIY ตัดภาพมาที่เชลซีกรีนเข้ามาเยาะเย้ยเซรีนาเวกานะครับ เชลซีกรีนบอกว่า ว้ายดูเหมือนพวกเราจะไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะ เซรีน่าเธอเนี่ยมันยอดไปเลย ที่เธอเป็นแชมป์และก็เป็นขี้แพ้ในเวลาเดียวกันทำได้ยังไงเนี่ย ทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่อยปากกันนะครับ ก่อนที่บีแฟบและมิชินจะเข้ามาช่วย นิกอัลดิดเข้ามาแย่งตอนสุดท้ายครับ และมิชินก็ท้าเจอทั้งสองคนในแมตช์คืนนี้ ตัดภาพมาคู่ 2 ครับคริสเซเบียนเจอกับทอมัสโซแชมปา ตัวแมตช์โอเคเลยนะครับ ถึงแม้มันจะเป็นแมตช์เดี่ยวนะครับ แต่ว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยก็มีการเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว การปล้ำก็ใส่กันค่อนข้างหนักทำให้ตัวแมตช์เนี่ยออกมาน่าสนใจ พวกช็อตใหญ่ๆ หรือพวกช่วงลุ้นก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมันมีช่วงเวลาต่างๆ ที่น่าสนใจ แถมการหาตัวช่วยในช่วงท้ายครับก็ถือว่าเป็นการเล่าเรื่องที่ดี ระหว่างแมตช์ครับแคนดิดลาเลเข้ามาป่วน ตอนจบทอมัสโซแชมปาแทงเข่ากดนับ 3 เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่แฟกเซียมครับถูกถามเรื่องการชิงแชมป์ในคืนนี้แฟกเซียมบอกว่า คืนนี้เนี่ยคือคืนที่พวกเราใฝ่ฝันมานาน พวกเรากังวลก็จริง Street Profits เนี่ยเป็น tag team ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก แต่คืนนี้พวกเขาจะไม่ได้เป็นอะไรนอกจากทางผ่านของพวกเรา พวกเราเอาชนะ Street Profits มาแล้วครั้งหนึ่ง และพวกเราจะเอาชนะอีกครั้ง และสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ตัดภาพมาที่ดรู แมคอินไทร์ออกมาอัดกับเดเมียนพรีสอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัดภาพมาที่แก๊งเครื่องนอนโซโลครับโซโลสุโคอาบอกว่าเจคอบฉันอยากคุยกับนายหน่อย โย่คืนนี้เนี่ยมีแมตช์ tag team นะ โย่พวกเราอยู่ฝั่งเดียวกันโอเคไหมโย่ เจคอบฟาทูบอกว่าโซโล ฉันขอคุยกับนายแบบส่วนตัวหน่อย โซโลบอกว่าทำไมล่ะโย่ถ้านายมีอะไรพูดคุยกับฉันเนี่ยคุยต่อหน้า JC เลยเขาก็เป็นครอบครัวเหมือนกันนะโย่ เจคอบบอกว่าโอเคอย่างแรกเลยฉันไม่ไว้ใจหมอนั่นฉันไม่รู้จักมันไม่ชอบมันและยิ่งไม่ชอบที่พวกนายทำใน Backlash ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลืออะไรมันไม่ใช่สายเลือดเดียวกับฉันและมันไม่มีทางเป็นครอบครัวเดียวกับฉันได้ โซโลบอกว่าใจเย็นๆใจเย็นๆโย่นั่นแหละคือความเกรี้ยวกราดที่ฉันอยากได้แต่พวกเราเนี่ยต้องเอาความเกรี้ยวกราดออกไปกระทืบเรฟินิกกับพี่ใหญ่จิมมี่พูดถึงจิมฉันรู้ว่าหมอนั่นเนี่ยไม่พอใจและพวกเราก็ไม่พอใจเหมือนกันที่โรมันเรนหายไปโย่แต่รู้ไหมว่าใครเนี่ยไม่เคยหายไปฉันนี่ไงและฉันจะไม่มีวันหายไปไหนทั้งนั้นแต่พวกเราต้องทำงานด้วยกันเหมือนครอบครัวเพียงหนึ่งเดียว โย่ ตัดภาพมาที่อเล็กซ่าบลิสบ่นพึมพำนะครับแต่ว่าชาร์ลอตแฟลร์เนี่ยเข้ามาได้ยินพอดีอเล็กซ่าบลิสบอกว่านี่แหละนะเหตุผลที่เราต้องมีเพื่อนไม่งั้นเนี่ยเราก็จะแตกพ่ายแบบนี้ ชาร์ลอตบอกว่านี่เธอพูดอะไรนะอเล็กซ่าบลิสบอกว่าฉันไม่ได้พูดกับเธอนะยะเจอกันใน Money in the Bank เอ๊ะโทษทีนะ ตัดภาพมาคู่ 3 ครับมิชินบีแฟบเจอกับ The Secret Herwit ตัวแมตช์โอเคนะครับคือมันไม่ได้มีอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับฝั่งของ Secret Herwit เนี่ยผลัดกันเข้ามาลุมกระทืบฆ่าเวลาก่อนที่มิชินจะออกมาใส่ท่าชุดแล้วก็ช่วยกันเอาชนะไปได้ตอนจบครับ B-Fab ใส่ Fab You Lost กดนับ 3 เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่ Street Profit ถูกสัมภาษณ์เรื่องการชิงแชมป์นะครับ Street Profit บอกว่านี่ไม่ใช่แค่คืนที่ยิ่งใหญ่ของ Faxium แต่มันคือคืนที่ยิ่งใหญ่ของพวกเราด้วยพวกเขาเนี่ยเอาชนะเราได้รอบหนึ่งนั่นโอเคแต่คืนนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับแชมป์เส้นนี้มันจะไม่มีที่ว่างพอให้กับพวกอ่อนอย่างแฟกเซียมแน่นอน โซโลเดินผ่านมาหัวเราะเยาะแล้วก็เดินผ่านไปนะครับตัดภาพมาที่การประกาศว่ากลุ่มของ Legado del Fantasma เนี่ยจะได้ไปปล้ำที่ World Collide Triple A ตัดภาพมาคู่ 4 ครับเรฟินิกจิมมี่อูโซเจอกับแก๊งเครื่องนอนโซโล ตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างดีนะครับไฮไลท์ของแมตช์เนี่ยมันอยู่ที่เรฟินิกเลยนะครับที่เข้ามาสร้างความตื่นเต้นกับตัวแมตช์ได้อย่างยอดเยี่ยมและตัวของเจคอบฟาทูเนี่ยก็ยังสร้างความนิยมได้อยู่เรื่อยๆนะครับส่วนในช่วงของตัวแมตช์เนี่ยคือช่วงท้ายๆต้องบอกว่ามันทำได้ดีจังหวะการเข้าออกการ save การลุ้นถือว่าทำได้อย่างน่าสนใจถือว่าทำออกมาได้ไม่แย่นะครับตอนจบนะครับ JC Mateo เนี่ยใส่ Tour the Island กดนับ 3 เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่ LA Knight นะครับ LA Knight บอกว่าไม่มีใครสนใจแมตช์ที่เพิ่งจบไปหรอกโซโลเนี่ยมันเข้ารอบ Money the Bank นั่นแสดงว่ามันได้ตั๋วแถวหน้าที่จะได้เห็นฉันคว้ากระเป๋าใบนั้นมานั่นหมายถึงจะไม่มีใครเอาชนะฉันได้ในคืนนี้ชายที่ทุกคนเรียกว่าเมกาสตาร์ฉันจะเดินเข้าสู่ Money the Bank อย่างยอดเยี่ยมและฉันจะลบความมืดมิดอย่างอเล็กเซอร์แบ็กและชินสเกะนากามุระฉันจะเอาชนะพวกมันเพราะฉันคือชายที่ทุกคนเรียกว่า LA Knight yeah แต่ภาพมาที่อาทูธเปิดตัวออกมาหน้าเวทีนะครับอาทูธบอกว่า จอร์เจียส่งเสียงหน่อย What's up ทุกๆคนเนี่ยเอาแต่ถามผมว่านายจะสู้กับฮีโร่ในวัยเด็กอย่างจอห์นซีนาพรุ่งนี้ได้ยังไง แต่พวกเขาไม่เข้าใจ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยผมไม่ได้สู้กับจอห์นซีนาฮีโร่วัยเด็กของผม ผมจะเจอกับคนที่ทำร้ายผม ผมเนี่ยจำเขาไม่ได้เลยว่าเขาเป็นใคร แต่ผมก็คิดถึงจอห์นซีนาคนที่ผมเคยรักและเคารพ ผมคิดไม่ออกเลยว่ามันผิดพลาดตรงไหน หรือว่าผมพลาดอะไรไป จนผมมารู้ตัวว่าปัญหามันมีอยู่อย่างเดียว นั่นก็คืออำนาจ เขาเคยเรียกผมว่าเพื่อนพี่น้อง แต่พอเขาดังขึ้นเขามีชื่อเสียงเขามีอำนาจเขาก็ยิ่งเหินห่างออกไป ตอบข้อความช้าลงจนสุดท้ายก็ไม่ตอบ โทรหาก็ไม่รับ เหมือนเขารำคาญผม ผมเริ่มโทษตัวเอง คิดว่าผมเนี่ยไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจหรือเปล่า แต่ผมคุยกับคนอื่นๆ เขาก็ทำแบบนั้นกับคนอื่นเหมือนกัน จอห์นซีน่าแยกตัวออกจากทุกคน เพราะเขาหลงใหลในอำนาจ เขาเหมือนเจ้ากอบบินจากเรื่อง The Lord of the Ring นั่นแหละ หลงมัวเมาในอำนาจและพลังตำแหน่ง ใช่เลยจอห์นซีน่านั่นคือตัวของนายในตอนนี้ นั่งจ้องแชมป์แล้วก็เรียกมันว่าของรักของข้า แต่นั่นอ่ะมันไม่ใช่แชมป์หรอก มันคืออีโก้ของนายต่างหาก นายลืมไปแล้วว่ามวยปล้ำเนี่ยมันควรจะสนุก แล้วตอนนี้นายก็โกรธทุกครั้งที่เห็นคนอื่นมีความสุข ฉันไม่ชอบที่นายเป็นเลยจอห์น และฉันเนี่ยไม่เชื่อด้วยว่านายมีความสุขจริง ๆ แต่ฉันบอกเลยนะ นายคือหนึ่งในสุดยอดตลอดกาล ใช่แล้วนายคือสุดยอดตลอดกาล ฉันไม่รู้ว่าฉันจะพานายกลับมาได้ไหม แต่ฉันจะลองดู ฉันจะไม่ยอมให้นายเอาความสุขของฉันไป ถ้านายอยากทำลายวงการนี้ ฉันจะต้องกอบกู้มัน โดยการช่วยนายก่อน ฉันไม่อยากลงไม้ลงมือกับนาย แต่ถ้ามันจำเป็น ฉันจะเอา Hustle Loyalty Respect เนี่ยยัดกลับเข้าไปในตูดแกด้วยกำปั้นของฉันเอง สุดท้ายนี้ ฉันคิดถึงฮีโร่ของฉัน ฉันปฏิเสธเรื่องนี้ไม่ได้ และวันเสาร์นี้ ฉันจะพูดอีกครั้งหนึ่ง ถ้าซีน่าชนะ พวกเราจะประท้วง What's up ตัดภาพมาคู่ 5 ครับ หาผู้เข้าร่วม Money the Bank Aleister Black เจอกับ LA Knight เจอกับชินสเกะนากามูระ ตัวแมตช์โอเคนะครับ LA Knight เนี่ยทำหน้าที่เรียกความสนุกสนานในแมตช์ได้ดีมากๆ คือการใส่ท่าของ LA Knight เนี่ยมันทำให้ตัวแมตช์สนุกขึ้นจริงๆ ในขณะเดียวกันครับ นักชกทั้ง 2 อย่าง Aleister Black แล้วก็ชินสเกะนากามูระ การต่อสู้ของทั้งสองคนเนี่ยมันค่อนข้างน่าผิดหวังมากๆ คือมันขาดขาดเกินเกินๆไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะ มันพยายามทำให้ดูเป็นการต่อสู้ที่ดูเดือดนะครับ แต่ว่าภาพเนี่ยมันไม่ได้ออกมาเป็นแบบนั้นเลย ซึ่งมันน่าเสียดายมากๆ มันก็เลยทำให้ตัวแมตช์มีช่วงกร่อยๆ เป็นพักๆนะครับ ตอนจบครับอเลสเตอร์แบ็กใส่ Black Mass ชินสเกะนากามูระ แต่ LA Knight เข้ามาแย่งกดนับ 3 เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่ The Miz กับ Carmelo Hayes นะครับ The Miz บอกว่าเห็นไหม LA Knight เนี่ยมันเอาชนะไปได้ ถ้านายฟังฉันสักหน่อย นายก็เอาชนะ Aleister Black ได้เหมือนกัน ฉันโดนเตะปากมาไม่รู้กี่ทีแล้ว ฉันรู้วิธีการรับมือ เมโลบอกว่าโอเค ฉันผิดเอง แต่เฮ้ สัปดาห์หน้าเนี่ยฉันได้เข้าร่วมคัดเลือก Money the Bank นะเว้ย ฉันทำได้ The Miz บอกว่าไม่ ฉันทำต่างหาก นิกอัลดิดเนี่ยให้ฉันเลือกว่าระหว่างนายกับฉันใครจะได้เข้ารอบคัดเลือก ถึงฉันจะอยากเอากระเป๋าใบนั้นมา cash in อีกรอบ แต่ฉันก็เลือกนายปิกาจู มันถึงเวลาของนายแล้ว แต่ฉันหวังว่านายเนี่ยจะเข้าใจความสำคัญของ Money the Bank นะ มันเคยทำให้ฉันเนี่ยเป็นแชมป์โลกและกลายเป็นคู่เอกใน WrestleMania ฉันคงไม่มีวันนี้ ฉันคงไม่เป็นแชมป์โลก 2 สมัยถ้าไม่ได้กระเป๋าใบนั้น และนั่นแหละคือสิ่งที่ฉันเชื่อในความสามารถของนาย ฉันจะช่วยให้นายเอากระเป๋าออกมาจาก Money the Bank ให้ได้ แต่คนที่จะต้องฟังแผนและทำตามมันอย่างยอดเยี่ยมก็คือนาย เพราะพวกเรา ออสฮิม ตัดภาพมาที่นิกอัลดิดเข้ามาหาแก๊งเครื่องนอนโซโลนะครับ นิกอัลดิดบอกว่ายินดีด้วยที่ชนะ และฉันมีข่าวดีมาบอก สัปดาห์หน้า การคัดเลือกผู้เข้าร่วม Money the Bank เจคอบ นายจะได้เข้าร่วมด้วย ยินดีด้วยนะ โซโลบอกว่า เออ เออโย ยินดีด้วยนะพวกเราจะได้เข้าไปด้วยกัน และพวกเราจะได้ชนะไปด้วยกัน เจคอบบอกว่า ฉันรักนายโซโล ตัดภาพมาที่เบียนก้าเบแลนะครับ บอกว่าเธอเนี่ยจะกลับมาที่ SmackDown สัปดาห์หน้า ตัดภาพมาคู่ 6 ครับ ชิงแชมป์ WWE Tag Team Champion Street Profits เจอกับ Faxium ตัวแมตช์โอเคนะครับ เอาจริงๆ คือคราวก่อนเนี่ยมันสนุกกว่านี้มากๆ ทุกคน วันนี้เนี่ยมันเน้นไปที่การยำคนเดียวเยอะไปหน่อยนะครับ ไม่ได้มีความเป็นทีมอะไรมากมายนัก มันก็เลยทำให้มันมีช่วงว่างๆของแมตช์ค่อนข้างเยอะ ไม่ได้เร็ว ไม่ได้ลุ้นตลอดเวลาแบบแมตช์ที่แล้ว ถึงแม้จะพยายามเล่าว่า Street Profits ที่มีสภาพเต็มร้อยเนี่ยเก่งกาจกว่า Fraxiom นะครับ แต่มันก็ควรที่จะมีความเป็นทีมที่น่าสนใจมากกว่านี้นะครับ อันนี้เนี่ยมันได้ลุ้นแค่ช่วงท้ายนิดเดียวเอง ระหว่างแมตช์นะครับ Motor City Machine Gun กับ DIY เนี่ยออกมาตะลุมบอลกัน ตอนจบครับ Wyatt Sicks ออกมาอัดทุกคนบนเวที สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกครับจูเลียกับ LA Knight ได้เข้าร่วม Money the Bank เหตุการณ์ที่2 Legado del Fantasma ครับจะไปปล้ำที่ World Collide Triple A เหตุการณ์ที่ 3 ครับเบียนก้าเบลจะกลับมาที่ SmackDown สัปดาห์หน้า เหตุการณ์ที่ 4 ดรูว์แมคอินไทร์และ Damian Priest ออกมาซัดกันเรื่อยๆ เหตุการณ์ที่ 5 Wyatt Sicks กลับมาเป่าเทียนเค้กวันเกิดนะครับ สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกหาผู้เข้าร่วม Money the Bank จูเลีย ชาร์ลอตแฟร์ เซรีนาเวกา จูเลียเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่2 คิสเซเบียนเจอกับทอมัสโซแชมปาทอมัสโซแชมปาสามารถเอาชนะไปได้ 3 มิชินบีแฟบเจอกับ The Secret Herwit มิชินกับบีแฟบเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่4 เรย์ ฟีนิกซ์จิมมี่อูโซเจอกับแก๊งเครื่องนอนโซโล แก๊งเครื่องนอนโซโลสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 5 หาผู้เข้าร่วม Money the Bank อเลสเตอร์แบ็ก LA Knight ชินสเกะนากามูระ LA Knight เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่ 6 ชิงแชมป์ WWE Tag Team Champion Street Profits เจอกับ Fraxiom แมตช์นี้เนี่ยไม่มีการตัดสินนะครับ ในด้านของตัวแมตช์สัปดาห์นี้ทุกคนต้องบอกว่ามันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ คือมันมีช่วงที่ดีอยู่บ้างนะ แต่มันก็มีช่วงแย่ๆอยู่ในแมตช์เดียวกันนะมันมีหลายอย่างที่น่าเสียดายมากในสัปดาห์นี้นะครับ อย่างแมตช์ของชาร์ลอตแฟร์เนี่ยก็มีช่วงที่น่าสนใจอยู่หน่อยๆ แต่มันก็มีช่วงที่ติดขัดเยอะเหมือนกันอเลสเตอร์แบ็กกับชินสุเกะนากามูระที่อยากโชว์การเตะต่อยกัน แต่ก็ทำได้ไม่สุดไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไร การชิงแชมป์ tag team ที่เหมือนจะดีครับ แต่ก็มีแค่ช่วงท้ายที่ได้ลุ้นนิดๆหน่อยๆ มันก็เลยมีอะไรดีๆ อยู่ในทุกๆแมตช์แต่มันก็มีอะไรที่แย่ๆเยอะเหมือนกัน ในด้านของเนื้อเรื่องครับ เอาจริงๆก็เหมือนก่อนถึงศึกพิเศษแหละทุกคน คือมันก็จะไม่ได้มีอะไรมากมายนะ เนื้อเรื่องมันจะเป็นการย้ำแค้น ย้ำคิดย้ำทำนะครับ แต่ว่าเนื้อเรื่องที่จะเดินหน้าต่อไปได้บางอย่างก็มีเรื่องที่น่าสนใจอยู่นะครับ อย่างเรื่องของโซโลที่เจคอบฟาทูครับจะได้เข้าร่วม Money the Bank ซึ่งแบบเรารู้สึกว่าถ้ามันจะแตกทีมในช่วงเวลานี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นอะไรที่เหมาะสมอยู่โซโลที่พยายามจะไม่ให้เจคอบได้เข้าร่วมเพราะกลัวจะโดนแย่งกระเป๋า หรือว่าถ้าเจคอบได้เข้าไปโซโลกับเจคอบเนี่ยก็ไปซัดกันใน Money the Bank ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับเรารู้สึกว่าถ้าอยากให้เจคอบฟาทูมันกลายเป็นขวัญใจมหาชนตามที่คนเชียร์นะมันก็น่าจะปล่อยให้แยกออกมาได้แล้วนะครับคือไหนๆก็มีลูกน้องคนใหม่ทั้งทีก็เปิดศึกกันไปเลยน่าจะดีเหมือนกัน ให้มันมีเนื้อเรื่องใหม่ๆใน SmackDown บ้างนะครับคือมันวนๆอยู่กับที่มันนานมากแล้วอะ ในด้านของ Alexa Bliss กับ Charlotte Flair ครับที่เหมือนจะมีเรื่องราวร่วมกันนะครับอาจจะเป็นเพื่อนพ้องพี่น้องอะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นเนื้อเรื่องที่เราจะต้องดูต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงนะครับคือด้วยดีกรีของทั้งสองคนเนี่ยมันน่าสนใจอยู่แล้วแต่มันจะน่าสนใจจริงๆไหมเนี่ยต้องรอดูเนื้อเรื่องก่อนอีกเรื่องนึงที่ผมรู้สึกได้นะครับหลังจากที่ทิฟฟานี่สแต็กตันพูดว่า2คนนี้เนี่ยเป็นของเก่า ผมก็เลยเอะใจกับตัวเองว่า ผมรู้สึกกับ2คนนี้แบบนั้นจริงๆนะครับอาจจะเป็นเพราะว่า2คนนี้เนี่ยหายหน้าหายตาไปนานจนเราลืมไปแล้วนะครับแต่ในอีกมุมนึงครับตอนนี้เนี่ยมันมีนักมวยปล้ำใหม่ๆโผล่หน้าออกมาเพียบอย่างจูเลียที่มาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับหรือพวกที่เพิ่งได้รับการผลักดันในช่วงหลังๆอย่างเซรีน่าเวกาเชลซีกรีนซีเคทเฮอร์วิตมิชินบีแฟบอะไรพวกเนี้ยคือมันอาจจะยังไม่เก่งเท่าชาร์ลอตหรือว่าอเล็กซ่าหรอกนะครับแต่ว่าเราก็รู้สึกว่า2คนนั้นกับคนเหล่านี้เนี่ยมันก็แยกออกจากกันอย่างชัดเจนนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ โผล่มาทำไมก็ไม่รู้นะครับอย่าง Wyatt Sicks คือแบบคำถามแรกในหัวผมที่เห็นเลยด้วยผมคือแบบ มาทำไมวะ มึงมาทำอะไรกันอะอารมณ์แบบตอนนี้เนี่ยลีก tag team สนุกมากเลยนะครับพวกผมขอมาเล่นด้วยได้ไหมครับผมอะไรอย่างเงี้ยเหรอด้วยวันเวลาทุกคนมันโอเคนะแบบโอเคมันเป็นวันเกิดเบรย์ ไวแอตก็เลยเอากลับมาอะไรแบบนั้นแต่ถ้ามันกลับมาด้วยเหตุผลแค่นี้เรารู้สึกว่ามึงนอนอยู่บ้านตามเดิมก็ได้ เนื้อออกปะเพราะว่าถ้ามึงมาด้วยเหตุผลแค่นี้มันไม่ได้มีเนื้อเรื่องรองรับแล้วมึงจะโผล่มาทำไมผมรู้สึกว่ามันไม่เข้าทีมอะเนื้อออกปะเพราะว่าคนมันเยอะและอยู่ดีๆมึงก็มาลุมกระทืบคนที่เขาเป็น tag team กันคือทุกทีมแม่งมี2คนมึงโผล่มาแบบ4+1และแม่งจะต้องเอาแคนดิดลาเลกลับมาแบบฝืนๆน่ะเพื่อให้นิกกี้แม่งมีตัวให้กระโดดใส่คือแม่งต้องกลับมากลายเป็นตัวที่ทุกคนหวาดกลัวอีกครั้งคือผมเห็นตอนที่มอนเทสฟอร์ดเนี่ยทำท่าวิงวอนต่อพระเจ้าผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแม่งหลุด character จังวะ มึงเป็นแชมป์นะเว้ย character มึงโหดด้วยมึงจะกลัวอะไร นั่งรอให้แม่งขึ้นมากระทืบตั้งนาน ทุกอย่างแม่งผิดเพี้ยนไปหมด และถ้าไอ้กลุ่มนี้มันกลับมาแล้วเก่งเลยได้แชมป์เลย ผมจะรู้สึกว่าทุกอย่างที่ลีก tag team พยายามบิวมาตั้งหลายเดือน แม่งจะพังลงอย่างน่าผิดหวัง นี่อย่างดีนะที่ไม่เอาอเล็กซาบลิสรวมไปตั้งแต่แรก คือแบบขอร้องเลย เอาอเล็กซาบลิสออกไปจากไอ้กลุ่มเชียนี่สักที ผมพูดจากใจเลยนะทุกคนเบรย์ ไวเอตเป็นนักมวยปล้ำที่ดีนะครับ character ของเขามันน่าสนใจ และเราก็ควรให้เกียรติเขาแม้กระทั่งวันนี้ แต่แบบผมรู้สึกว่าพวกมึงควรเลิกหากินกับคนตายได้แล้วอะ นึกออกไหมถึงจะบอกว่าโอเคมันเป็นอะไรที่เขาทิ้งไว้ให้ แต่ถ้ามึงไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับมันก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละ นับตั้งแต่ไอ้กลุ่มนี้โผล่มาเนี่ยผมก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันดูฝืนไปหมดทั้ง character การปล้ำหรือบทหรืออะไรต่างๆ ตัวของนักมวยปล้ำแต่ละคนเนี่ยจริงๆมันมี character ที่น่าสนใจอยู่แล้วนะแต่มันเลือกที่จะไม่ใช้ไงแล้วก็ดันเอามารวมกันอยู่ในกลุ่มนี้พอมารวมกันมึงก็ไม่รู้จะเอามันไปใช้ยังไงอีกแม่งดูเสียเวลามากๆคนที่ผมเสียดายที่สุดในกลุ่มนี้เนี่ยก็คือโจเกซี่ทุกคนคือโจเกซี่เนี่ยเป็นคนที่ทำ character ได้ดีมากๆนะครับใน NXT เนี่ยเนื้อเรื่องของเขามันเป็นแบบจิตวิทยามันมีความหลอนมันมีความปล้ำสนุกมันดึงดูดคนได้ดีถ้าเขาได้เดินตามทางของตัวเองอ่ะเขาจะเป็นนักมวยปล้ำที่น่าสนใจเลยทุกคนแต่ว่ากับคนอื่นๆอ่ะที่แม่งเคยโดนไล่ออกไปหมดแล้วมึงจะเอากลับมาเพื่อทำสิ่งเหล่านี้ทำไมวะโบดารัสที่แม่งได้กลับมาเพราะว่าพี่ชายอย่างเบเวเอตเป็นคนเรียกร้องกับ WWE เด็กสเตอร์ลูมิสที่นอกจากทำเรื่องบ้าๆบอๆเป็นใบ้แล้วมึงก็ไม่อยากใช้มันเอริกโรวานที่มึงไล่ออกไปเป็นชาติแล้วนิกกี้คอร์สที่มึงไม่รู้จะใช้งานยังไงและโจเกซี่ที่เพิ่งขึ้นมาก็ไม่มีบทให้ลงมึงเอาคนเหล่านี้มันรวมกันอะ แล้วมึงจะใช้งานมันยังไงในเมื่อมึงไม่ได้สนใจใครเลยในกลุ่มนี้สิ่งเดียวที่มึงทำให้กลุ่มนี้มันมีตัวตนก็เพราะว่ามันเป็นของเบไวเอตเสนอไอเดียไว้ก็แค่นั้น เรารู้สึกว่าถ้ามึงไม่คิดจะใช้งานอ่ะมึงก็อย่าฝืนเลยวะทำไมมึงจะต้องพยายามทำให้มันออกมาทำไมมึงต้องพยายามดันมันออกมาทั้งที่ตัวมึงไม่ได้สนใจนักมวยปล้ำเหล่านี้ซะตั้งแต่แรกมึงเอา character ยัดเข้าไปแล้วมึงคิดว่ามันก็จะดีเพียงเพราะว่ามันมีชื่อเบไวเอตติดเงาทุกคนอยู่แค่นี้หรอเรารู้สึกว่าแม่งจะเป็นการทำลายเบไวเอตในทางอ้อมด้วยซ้ำนะครับผมรู้สึกเหมือนตอนที่ The Undertaker แม่งแบบ เหมือนจะ retire แล้วทุกคนก็รู้สึกว่าให้เกียรติ Undertaker ในการ retire อย่างยอดเยี่ยม แต่ว่าสุดท้ายแม่งก็กลับมาปล้ำในซาอุและแมตช์ก็ย่ำแย่มากทุกคนก็ดูถูกดูแคลน Undertaker คือเครดิตแม่งร่วงลงมาแบบหน้ามือหลังตีนอ่ะ เราก็รู้สึกว่าวันหนึ่งถ้ามันยังฝืนอยู่แบบนี้เนี่ยทุกอย่างที่เบเวตแม่งทิ้งไว้แม่งก็อาจจะเกิดเหตุการณ์เดียวกันแบบนี้ก็ได้ เรารู้สึกจริงๆนะว่าแบบแม่งควรจะเลิกหากินกับคนตายได้แล้วอะเอาไอ้พวกนี้ไปทำอย่างอื่นแม่งน่าจะมีประโยชน์มากกว่า นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ SmackDown นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 5กำลังจะ6โมงเดี๋ยวผมก็จะนั่งดู Saturday Night Main Event ต่อนะครับแล้วก็จะรีบทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้ดูกัน ยังไงวันนี้ครับก็ประมาณนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้นะครับและยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ